สวัสดีค่ะทุกคน Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เดินทางนะคะ ไม่ได้มาทักทายทุกคนนานมาก มันยุ่งยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานนะคะ แล้วก็ยุ่งยุ่งหลังจากแต่งงานก่อนจะเตรียมงานเตรียมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่าไม่ได้มาทักทายทุกคนเนาะ วันนี้ก็เลยมาทักทายทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้าเลยไปฮันนีมูน ฮันนีมูน baby <laughs> ก็ตอนนี้ก็ออกเดินทางตั้งแต่ตื่นตี 4นะคะ แล้วก็ออกจากบ้านก็คือตี 5ก็มองไปที่บ้านพ่อกับแม่นะคะ ว่าจะไปบอกพ่อกับแม่ว่า เอ้ย เราไปแล้วนะ เราออกเดินทางแล้วนะ แต่เห็นบ้านพ่อกับแม่ก็คือปิดไฟอยู่ เราก็เลยยังไม่ได้ไปบอกท่านนะ ว่าเราเดินทาง แต่ก็เมื่อกี้ก็โทรไปแล้ว ถึงบุรีรัมย์ เราเดินทางมาเส้นทางบุรีรัมย์นะคะ ผ่านเข้าเส้นบุรีรัมย์มาค่ะ ก็โทรไปบอกพ่อกับแม่ว่าถึงบุรีรัมย์แล้ว ก็ตอนนี้ก็เลยบุรีรัมย์ที่จะทางที่จะเข้าไปตรงนางรองอะค่ะ ก็เดี๋ยวไปที่ไหนกันนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ไปฮันนีมูนที่ทะเลกันค่ะ ก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่ำไหนนอนนั่นค่ะ <laughs> ก็เป็นสไตล์ของพวกเราเนาะ ขับไปไหนแล้วก็ถึงตรงไหนก็นอนตรงนั่น ก็ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนที่เราลงคลิปงานแต่งงานของเราก็คือเหมือนมันก็แบบว่าเราก็ไม่ได้จ้างช่างในการที่แบบเป็นตากล้องตาอะไรเนาะ ก็เหมือนแบบว่าให้พี่ชายให้เพื่อนถ่ายคลิปวิดีโอให้ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ได้คลิปมาแบบว่า <laughs> ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ทุกคนก็เข้ามาอวยพรกันเยอะแยะมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ หรือว่าบางคนก็คอมเมนต์มานะคะ ก็จะมีบางคอมเมนต์นะคะ ที่เหมือนเราก็ลบออกไปเนาะ เพราะว่าเขาก็จะบอกว่า แต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี แล้วก็แต่งงานเพราะต้องการ เงินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนการ ทุกวันเนี้ย เราไม่ได้เถียงนะคะว่าเงินมันสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตมาก การที่เราจะเลือกคู่ครองคนหนึ่งใช่ไหมคะเราไม่ได้เลือกแค่ว่าโอ้ยคนนี้มันหล่อจังเลย เราอายุ45จะ46อ่ะเราไม่ได้เลือกหรอกว่าคุณหล่อหรือไม่หล่อเราต้องเลือกว่าคุณดูแลเราได้หรือเปล่าทุกวันนี้ การ เงิน การใช้ชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะทุกคน ก็เราไม่ได้เถียงนะคะว่าอุ้ย ถ้าเกิด ไม่มีเงินก็คงไม่เอาหรอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ ตอนแรกที่เราคบกับรอนนะคะเราไม่ได้รู้หรอกค่ะว่ารอนมีเงินหรือไม่มีเงินนะคะเราก็คบกันด้วยใจ เพราะว่าตอนคบกันเราไม่ได้ไปถามหรอกว่าอุ้ยรอนเธอมีเงินมากี่ล้านหรอเธอมีเงินเท่าไหร่คือเราไม่ได้ถามกันตรงนี้หรอกค่ะ พอเรามาอยู่ด้วยกันเขาก็ค่อยๆเปิดเผยว่าเอ้ยเขาสามารถดูแลเราได้นะ เขามีตรงนี้ตรงนี้นะอันนั้นมันก็ผลพลอยได้จากการที่เราเลือกคนที่เราจะคุยด้วย ก็เราไม่รู้หรอกนะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะคนที่เขาเข้ามาคอมเมนต์น่ะ เขาอ่ะ เลือกผู้ชายจากอะไร เขาไม่ได้เลือก ทุกคนเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราเราคิดว่าเขาก็เลือก
In 1 mile,
คนที่ดี
take a slight right turn onto Chok Chai Det
ที่สุดสำหรับเขาเหมือนกัน
Road toward Nakhon Ratchasima.
คนที่ดีที่สุดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะว่ายังไงก็ เขาเลือกของเขาเขาก็คงคิดว่าดีที่สุดของเขาแล้วก็ ทุกอย่างอะค่ะ เราก็คิดว่า เราอายุขนาดเนี้ยเราไม่ใช่แบบว่า โอ้โห มองดูไม่มีหางก็จิ้มเอาเลยอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะการที่เราเหมือนแบบว่าเลือกคู่ชีวิตคนหนึ่งอะ มันก็ต้องมองหลายๆด้านด้วยค่ะแล้วก็การที่เราแต่งงานกับรอนอะเราก็ไม่ได้มีเรื่องสินสอดนะคะทุกคนมันไม่ได้มีเรื่องสินสอดนะคะอย่างถ้าเกิดเป็นประเพณีไทยอ่ะเราจะมีสินสอดใช่ไหมแต่ว่าเรากับรอนแต่งงาน กันโดยที่
Take a slight right turn onto Chok Chai Det
ไม่ได้มีสินสอดค่ะ
Road toward Nakhon Ratchasima.
อย่างนี้ก็คือเขาเรียกว่าเราต้องการเงินเหรอคะเราต้องการเรื่องความรักแล้วก็ ถ้าเราไม่รักรอนเราก็คงไม่ได้แต่งงาน ถ้าเราต้องการเงินเราก็คง เรียกที่สินสอด ให้รอนเอาสินสอดมาให้แต่ตรงนี้คือเราไม่ได้มีสินสอดแต่รอนก็มี ของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แม่ก็คือเป็นซื้อทองให้แม่ บาทหนึ่งก็ไม่ได้เยอะนะคะ1 บาท แล้วก็ให้เงินพ่อเป็นของขวัญก็คือ10,000แค่นั้นนะคะก็คือเป็นอันนั้นก็คือเป็นสินสอด ให้พ่อกับแม่แล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะดูแล ตัวเราแล้วก็ พ่อกับแม่ ไม่ให้ลำบาก ก็คืออันนี้ก็คือเป็นสิ่งดีๆที่ เราก็มีคำมั่นสัญญาจากรอนว่าเขาจะดูแลเราแล้วก็พ่อกับแม่ ก็คือโอ้ย อันนี้ก็คือเหมือนมันยิ่งกว่าเงินทองอีกค่ะ แล้วก็ การที่แบบว่าเราเลือกคนคนหนึ่งเนาะเราก็ต้องการที่จะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะไปก่อนหรือรอนจะไปก่อนใช่ไหมคะ
In 2.2 miles, turn left onto Perchantucket Road toward Sauquoit.
อันนี้ก็คือก็ วางแผนชีวิต ของตัวเองให้ดีอะค่ะ ว่าณเวลานี้ถ้าเกิด รอนไปก่อน รอนก็จะมีความมั่นคงให้เราว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลือ ยังไงให้ไม่ลำบาก ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียว แล้วก็ถ้าเกิด เราไปก่อนเราก็จะมีความมั่นคงให้รอนว่ารอนจะสามารถอยู่ที่บ้านหลังนั้น โดยที่แบบว่า ไม่ต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้น เพราะว่าบ้านหลังนั้นก็คือ มันเป็นที่ดินของพ่อแม่เราเนาะรอนอยู่เขาก็เหมือนแบบ เขาจะอยู่ยังไงถ้าเกิดเหมือนไม่วันหนึ่งไม่มีเรา เราก็มีความมั่นคงให้กัน คือ มันก็ต้องมี เรามีตรงนี้เรามีที่ดินรอนมีเงิน ในการ support อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเหมือนเดินไปด้วยกันได้ ไม่ใช่ว่าเราเป็นฝ่ายที่รับจากรอนอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าอุ้ยรอนมีเงินเราก็เลยต้องแต่งงานกับรอน ก็คือ มันไม่ใช่นะคะ คู่ชีวิตมันต้องแชร์กันค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอา ฝ่ายเดียว ก็คือเรื่อง เราอย่างที่เราบอกก็คือเรื่องเงิน มันไม่ได้สำคัญเป็นปัจจัยแรกของการที่แบบใช้ชีวิตอยู่ แต่ว่าการใช้ชีวิตมันก็ขับเคลื่อนไปด้วยเงินณสมัยนี้นะคะ ก็ยังไงก็ เราไม่รู้ว่าคนที่มาคอมเมนต์ก็คือ เขาเลือกสามีของเขายังไงนะคะ ก็ถ้าเกิดคุณเลือกยังไง คุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะ คุณมันอยู่ที่เราเลือกค่ะ ก็คุณ เลือก
In 1 mile, turn left onto Perchantucket Road toward Sauquoit.
ผู้ชายแบบ ไม่มีเงินเหรอคะ ไม่มีเงินไม่มีแบบหลักประกันที่จะดูแลคุณได้เหรอคะ ก็คืออันนั้นก็คือเป็นส่วนของคุณที่คุณเลือกนะคะ ส่วนของเราที่เราเลือกก็คือเราเลือกคนที่เหมือนจะ support เราได้ แล้วก็ดูแลเราได้ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากถึงคนที่มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ คุณเลือกยังไงคุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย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 